สวัสดีครับผมทนายIT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนเช็คด่วนกลุ่มผู้ใช้เป๋าตังใครไม่ได้สิทธิ์แก้ง่ายนิดเดียว ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับเว็บไซต์โครงการเราชนะนะครับได้มีการเพิ่มปุ่มสีน้ำเงินขึ้นมา1ปุ่มนะครับ เป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับตรวจสอบสถานะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ของวันนี้นะครับเป็นของกลุ่มคนละครึ่งแล้วก็กลุ่มเราเที่ยวด้วยกันนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนหรือที่เขาเรียกกันว่ากลุ่ม2นะครับแล้วนี่ก็คือหน้าที่เอาไว้ตรวจสอบสถานะนะครับกรุณากรอกข้อมูลของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนเพื่อใช้ในการตรวจสอบสถานะซึ่งถ้าท่านจะตรวจสอบนะครับท่านก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชน13หลักของท่านลงไปนะครับในช่องนี้แล้วในช่องของชื่อภาษาไทยนะครับท่านก็ใส่ชื่อของท่านนะครับตรงนี้ก็นามสกุลภาษาไทยนะครับวันเดือนปีเกิดก็คือถ้ามีวันก็ใส่วันมีเดือนใส่เดือนมีปีใส่ปีนะครับ หรือถ้ามีเฉพาะเดือนและปีก็ให้ติ๊กตรงนี้นะครับ ถ้ามีเฉพาะปีเกิดอย่างเดียวก็ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดตรวจสอบนะครับปึ้งนี่นะครับถ้าขึ้นสถานะแบบนี้นะครับดำเนินการไม่สำเร็จเนื่องจากท่านกรอกข้อมูลไม่ถูกต้องกรุณากรอกข้อมูลใหม่อีกครั้งบางครั้งท่านอาจจะมีการเว้นวรรคมีการใส่กลันใส่สระอะไรผิดไปนะครับซึ่งข้อมูลมันไม่ตรงกับในฐานข้อมูลมันจะเด้งแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดท่านขึ้นหน้าตายาวๆแบบนี้นะครับแปลว่าท่านจะได้รับสิทธิ์นะครับมันจะเขียนว่ารายละเอียดการรับสิทธิ์หมายเลขบัตรประชาชนท่านได้รับสิทธิ์เราชนะ ท่านจะได้รับวงเงินสิทธิ์เราชนะตลอดระยะเวลาโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังทุกๆวันพฤหัสบดีของแต่ละสัปดาห์ เริ่มใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 6 โมงเป็นต้นไป สามารถสะสมใช้ได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นอกจากบอกว่าเราได้รับสิทธิ์แล้วนะครับเขาจะบอกด้วยว่าเราจะได้เงินวันที่เท่าไหร่นะครับ18 กุมภาพันธ์ 64 จะมีเงินเข้า 2,000 25 กุมภาพันธ์ 64 จะได้ 1,000 เรียกได้ว่าให้ความสะดวกสบายกับทุกท่านเลยนะครับที่ท่านได้รับเงินนะครับถ้าใครจำวันที่ไม่ได้นะครับก็ดูในที่เขาแจ้งสิทธิ์ท่านนะครับเรียกได้ว่าละเอียดดีมากนะครับแต่นะครับบางท่านจะได้ขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับเราชนะรายละเอียดการรับสิทธิ์ หมายเลขบัตรประชาชน ท่านไม่ได้รับสิทธิ์เราชนะเนื่องจากท่านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานของรัฐ หรือเป็นผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการนี่นะครับถ้าท่านใดที่เช็คสิทธิ์แล้วขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับก็ต้องมีการแก้ไขตามนี้นะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 เช็คให้ไว เช้านี้กลุ่ม 2 คนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกัน ตรวจสอบสิทธิ์เราชนะเยียวยา 7,000 ใครไม่ผ่านการคัดกรองมีวิธีแก้ง่ายนิดเดียว กรุงเทพธุรกิจออนไลน์ติดตามโครงการเราชนะ มาตรการจากรัฐบาล ที่จะเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาโควิด ประชาชนกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งจะเป็นการแจกจ่ายเงินทั้งหมด 7,000 บาท เดือนละ 3,500 บาทต่อคนต่อเดือน ผ่านการใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน ที่จะได้รับเงินอัตโนมัติ ส่วนกลุ่มคนละครึ่ง หรือเราเที่ยวด้วยกัน ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งจะต้องตรวจสอบสิทธิ์ว่าผ่านเงื่อนไขหรือไม่ และกลุ่มอาชีพอิสระต่างๆ ล่าสุด วานนี้ 4 กุมภาพันธ์ นางสาวกุลยา ตันติเตมิท ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยความพร้อม ในการโอนวงเงินสิทธิ์ให้แก่ประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ครั้งแรกในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งจะได้รับวงเงินสิทธิ์เป็นรายสัปดาห์ทุกวันศุกร์ จนวงเงินสิทธิ์ครบ 7,000 บาท ได้รับวงเงินเพิ่มจำนวน 5,400 บาทสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี และ 5,600 บาทสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรที่มีรายได้เกิน 30,000 บาท แต่ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี โดยกลุ่มผู้ถือบัตรสามารถสะสมวงเงินสิทธิ์ดังกล่าว และสามารถใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ขณะที่กลุ่มประชาชนที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตัง ในโครงการคนละครึ่ง และเราเที่ยวด้วยกัน ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ 27 มกราคม 2564 กลุ่มประชาชนที่อยู่ในระบบฐานข้อมูล สามารถตรวจสอบผลการคัดกรองได้ ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ผ่านทางเว็บไซต์ www.เราชนะ .com ทั้งนี้กลุ่มประชาชนที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ และได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะ จะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์ครั้งแรกในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 จำนวน 2,000 บาท และจะได้รับวงเงินสิทธิ์เพิ่มเป็นรายสัปดาห์ ทุกวันพฤหัสบดี จนวงเงินสิทธิ์ครบ 7,000 บาท โดยกลุ่มประชาชนที่อยู่ในระบบฐานข้อมูล สามารถสะสมวงเงินสิทธิ์ดังกล่าว และสามารถใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 สำหรับเงื่อนไขที่จะทำให้รัฐบาลตัดสิทธิ์นะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด 5 ข้อดังนี้นะครับ ก็คือมีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ถ้าท่านไม่ได้ตามนี้ท่านก็จะโดนตัดสิทธิ์นะครับ แล้วก็ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ถ้าใครเป็นก็โดนตัดสิทธิ์ ไม่เป็นเจ้าหน้าที่ หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานภาครัฐ ข้าราชการการเมือง หรือผู้รับบำนาญ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ นี่นะครับ เหมือนกับตัวอย่างที่ผมให้ดูนี้นะครับ โดนตัดสิทธิ์เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานของรัฐ หรือเป็นผู้รับบำนาญปกติ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการนะครับ แล้วก็ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน 300,000 บาทตามฐานข้อมูลล่าสุด ถ้าใครมีก็จะโดนตัดสิทธิ์แล้วก็จะมีการแจ้งข้อหานี้นะครับ แล้วข้อหาสุดท้ายก็คือไม่เป็นผู้มีเงินฝากรวมทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทตามฐานข้อมูลล่าสุด ถ้าใครเกินก็จะโดนแจ้งข้อหานี้นะครับ มีเงินเกินนะครับ ก็จะโดนตัดสิทธิ์เช่นกันนะครับ ส่วนนี้ก็คือวิธีการแก้ไขนะครับ ประชาชนที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ สามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้ทาง www เราชนะ .com เริ่มตั้งแต่ 8 กุมภาพันธ์ ถึง 8 มีนาคม 64 และสามารถตรวจสอบผลทบทวนสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์เช่นกัน โดยกระทรวงการคลังจะนำข้อมูลไปคัดกรองใหม่ และจะถือว่าผลการพิจารณาทบทวนสิทธิ์เป็นอันสิ้นสุด ขณะที่ผู้ประกอบการร้านค้ากลุ่มร้านอาหาร เครื่องดื่มและร้านจำหน่ายสินค้าทั่วไป สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการเราชนะได้ที่ www.คนละครึ่ง.com ส่วนผู้ให้บริการรายย่อยและบริการขนส่งสาธารณะ สามารถสมัครได้ทางเว็บไซต์ www เราชนะ .com หรือสาขาธนาคารกรุงไทย สังเกตนะครับ ถ้าเป็นการบริการนะครับ จะเข้าได้เฉพาะเราชนะนะครับ แต่ถ้าเป็นร้านอาหารร้านเครื่องดื่มหรือร้านทั่วๆไปนะครับ จะเข้าได้ทั้งคนละครึ่งและเราชนะนะครับ แต่เวลาสมัครก็ต้องไปสมัครในเว็บไซต์คนละครึ่ง .com เช่นกันนะครับ อย่างที่ผมบอกในหลายคลิปนะครับว่าร้านค้าคนละครึ่งกับร้านค้าเราชนะนี้จริงๆแล้วแทบจะแยกกันไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นร้านค้าที่มีป้ายคนละครึ่งนะครับ เรียกได้ว่าอาจจะทุกร้านนะครับ ท่านสามารถใช้สิทธิ์เราชนะได้นะครับ ถ้าร้านไหนยังไม่เข้าร่วมนะครับ ท่านก็ไปสอนให้เขากดยืนยันสิทธิ์เข้ามาตรการเราชนะก็ได้นะครับ บางร้านเขาอาจจะกดไม่เป็นนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขนะครับ ในการที่ท่านจะสามารถแก้ตัวได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าท่านโดนตัดสิทธิ์มาตรการเราชนะนี้นะครับ ถ้าท่านอยู่ในมาตรา 33 หรือเป็นข้าราชการ แม้ท่านจะถูกตัดสิทธิ์นะครับ ท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลในมาตรการคู่ขนาน ซึ่งกำลังจะมาในเร็วๆนี้นะครับ คาดว่าประมาณเดือนหน้านะครับ ถ้าเป็นกลุ่มข้าราชการท่านก็จะได้ประมาณ 7,000 ถ้าเป็นกลุ่มประกันสังคมมาตรา 33 ท่านจะได้ประมาณ 4,000 นะครับ ข้อมูลณปัจจุบันนี้นะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ